นี่คือเฮียเจ้าของที่ทำหุ่นทั้ง3ตัวนะฮะ จริงๆเฮียเขาขาย
ขายครับขายครับไม่มันไม่ใช่ของกทมครับ
อันนี้เฮียเซ้งอันนี้
<laughs> เฮียเซ้ง
กทมเขามีแต่ออกแต่กระจูอย่างเดียวครับ
นี่เฮียเซ้งเฮียเซ้ง
<laughs> เฮียตัวเท่าไหร่ฮะ เอาตั้งแต่ตัวแรกเลย
ตัวใหญ่สุดก็ตัวที่ตั้งอยู่ถนนข้าวหลามวงเวียนข้าวหลามเจริญกรุงตลาดน้อยสัมพันธวงศ์ก็ตัวนั้น150,000ครับ ตัวนั้นความสูง
ลดลงมาแล้วเหรอไม่ใช่
4 เมตรครับความสูง 4 150,000พอ150,000พอ150,000พอ
170,000เหรอ ลดแล้วนะลดแล้วนะ
150,000พอก็คนไทยด้วยกัน
ครับ
แล้วก็บัมเบิลเปย์ความสูง2 เมตร 20 หรือว่า2
ฮะ
เมตร 40อ่ะ70,000 แล้วก็ตัวแมคกาทอนก็70,000ครับ
70,000 70,000
ตัวนี้สูงเท่าไหร่
ทำเสร็จก็ประมาณไม่เกิน20 วันครับแล้วก็ส่งให้ฟรีครับ
สูงเท่าไหร่
ส่งหา2 เมตรประมาณ2 เมตร 50ครับ
อ๋อสูงกว่านี้หน่อยนึงใกล้
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับ
เฮียจริงไหมเขาบอกเหล็กนี่มันมาจากรถ
เคียงกัน
มาจากพวกไอ้รถอะไรพวก10
ที่
ล้อ6 ล้อรถเก๋งรถอะไรที่มันชนกันตายร้อยพ่อพันแม่ส่งกันหัวขาดหัวไม่ขาดเต็มเลย
ของจริง
จริง
ของ
ของจริง
เรื่องนี้เรื่องจริงครับรถพวกนี้สร้างมาจากพวกรถยนต์ทั้งนั้นเลยครับแล้วเราก็มาแกะอะไรบางส่วนที่ใช้ได้ก็มาขายชิ้นไหนที่ใช้ไม่ได้เราก็ชั่งกิโล
จริงของจริง มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว
มันแล้วแต่คนเชื่อครับแต่นี้เราพูดยากครับเขาถามผมว่ากลัวไหมผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมเป็นคนจิตใจดีครับและอย่างหนึ่งผมเป็นคนมีความมั่นใจเพราะว่าผมเป็นเฒ่าแก่ได้อายุ8
อ๋อ
ขวบเลยครับ
เฮียฝีมือมากเลย
แล้วผมจบปริญญาชีวิตปริญญาชีวิตหมายความว่าเราจับต้องกับอะไรทุกชิ้นส่วนเลยทั้งอะไรๆทุกอย่างผมจับมาต้องมาหมดเลยเราไม่โกงราคาราคามิตรภาพถ้าทำที่นี่แพงเอามาคืนได้
สวยทุกตัว อืม
เราส่งถึงที่เลยไม่ต้องห่วงไม่มีชาร์จคุยให้ละเอียดไม่มีชาร์จไม่มีบวก เอากันแบบแฟร์ๆช่วยคนไทยครับลูกน้องมีงานทำด้วย ดีกว่าเฉยๆอ๋อผมจำบัตรไม่มีครับก็เซ้งจูเนียร์ตลาดน้อยก็ซื้อกันไปใครก็รู้จักหมดเลยครับ
ไอ้เกียร์ไม่มีน้ำบัตรเหรอมีน้ำบัตรไหม อ๋อเฟซไปใน Google เลย
เซ้งจูเนียร์ตลาดน้อยครับ
มีเบอร์โทรอยู่แล้วนี่นะ
ครับแล้วก็ผมก็มีเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนผมเป็น
มีเบอร์โทรแล้ว อ๋อ
ครับ
เลขาก็ดูแลให้ครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ผมลงโซเชียลได้นะ
ผมก็
ได
ลง
้
โอเค
TikTok ลงเรื่อยๆ
ลงได้
โอเค
ไม่เป็นไร ก็บอกเขาว่าผมเป็นคนใจนักเลง
สุดยอดมากครับเฮียสวยทุกตัว
ไม่เคยสนใจใคร ไม่ว่าพระอิฐพระปูนผมก็ไม่สนใจ เพราะว่ากูเป็นเฒ่าแก่ตั้งอายุ8 ขวบแล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหมกูมีความมั่นใจเกินร้อยโอเคนะ
ขอบคุณครับเฮียครับ
คร
ไปัแดกข้าวแล้วไปแดกข้าว
บครับ